แกนนำคนสำคัญก็ถูกลอบสังหารทีละคนทีละคนจากมือที่มองไม่เห็น จนทำให้เกิดความหวาดระแวงในกลุ่มมุญาฮิดีนอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะ ในขณะเดียวกันระหว่างกลุ่มกองกำลังบัชชาร์กับกลุ่ม ISIS นี่ ไม่ค่อยมีการปะทะเท่าไหร่ Tak ada tepu dua ni. Asalnya demo mari nak gomo dengan Bashar, tapi bom mari duduk tak gomo dua ni. อันนี้เป็นคำยืนยันของคนในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามีหลักฐานอะไรนะหลังจากนี้ นะ tak gomo mana. หนำซ้ำมีการเคลื่อนพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยขบวนรถยาวเหยียดในกลางวันแสกๆ โดยใช้ระยะทางเป็นร้อยๆกิโลเมตร จากอิรักมายังซีเรีย และจากซีเรียไปยังอิรักต่อ ผ่านเส้นทางหลวงอย่างอิสระเสรี ปลอดภัยจากการจู่โจมของทหารบาชาร์หรือทหารอิรัก ทั้งที่ว่าหากเป็นกองกำลังมุจาฮิดีนแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเรียกหลักพูดแล้วนี่ ลองดูครับ เป็นร้อยร้อยเมตรขบวนรถ แล้วก็เดินทางมาจากอิรักโมซุล แล้วก็ไปที่เมืองดีรซูร์ที่ซีเรียใช้ระยะทาง 500-700 กิโล Duk rumah kita pergi di bukit di mana ผ่านเส้นทางผ่านป้อมผ่านอะไรต่างๆ จุดตรวจไม่รู้เท่าไหร่ และก็อยู่ในสถานการณ์สงคราม ถามว่า ISIS เคลื่อนขบวนอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่ธรรมดา บุกแกมัวบุก ไม่ใช่ทุกข้าวสารไม่ใช่ทุกน้ำมัน แต่ทุกอาวุธนะครับ แล้วก็อาวุธไม่ใช่อาวุธธรรมดา อาวุธหนักอะไรทั้งหลายแหล่นี่ผ่านมาจากอิรักแล้วก็เข้าไปที่ซีเรียนี่ปลอดภัยทุกอย่าง มันคืออะไรนี่ปี 2013 ผมไม่มีเวลา ถ้าหากว่าพี่น้องมีเวลานี่ไปหาใน YouTube เขาก็มีการแสดงนะครับฮึกเหิมอะไรกันมาก ตักบีรอะไรต่างๆโห่ร้องอะไรตักบีรอะไรนี่นะขนลุก ดูแล้วนี่ขนลุก นะครับ เหมือนกับว่าเด็กๆเล่น ในเทศกาลอะไรยังไงไม่รู้รถถังเนี่ยนะฮะรถถังเป็นสิบสิบถังนี่ยังมุสลิมgitu, siapa buat muslim gitu, tengah-tengah jalan, tengah-tengah pada pasir. มันคืออะไร เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เลยที่ บาชาร์มองไม่เห็นเป็นมุอญิซาตไหมเป็นกะรอมะห์ไหม มองไม่เห็นเหรอไม่รู้เรดาร์อะไรต่างๆนี่เข้าไปไม่ถึงใช่ไหมกลุ่มนี้มีกะรอมะห์พอๆกับมุอญิซาตสมัยนบีหรือมุอญิซาตพูดไม่ถึงแต่ว่าเป็นกะรอมะห์ ใช่ไหมใช่หรือเปล่าเป็นไปได้นี่อัลลอฮ์สามารถที่จะทำให้กองกำลังบาชาร์ ลืมไปวันนั้นนะหรือว่าจอเรดาร์ไม่ทำงานในวันนั้นเป็นไปได้ไหมอัลลอฮ์กัวซอหรือเปล่าอัลลอฮ์กัวซอนี่จบเลยถ้าบอกว่าอัลลอฮ์กัวซอ แต่ในเรื่องลักษณะของความเป็นดุนยานี่kita kena kira dulu. Saya bukan kata tak percaya kata Tuhan kuasa tu, Tuhan kuasa kun fayakun, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tapi kita tengok masa-masa Nabi ke apa semua tu. Masa Nabi ni สมัยสงครามเนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตรียมความพร้อมในการที่จะทำสงคราม มีกับความปิดความลับเสมือนกับว่านบีมุฮัมมัดนี่ไม่เชื่อความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ด้วยซ้ำไปเสมือนนะอย่าเข้าใจผิดนะ Persiapan Rasulullah di dalam satu-satu peperangan, dia berusaha untuk nak buat persiapan itu seolah-olah dia tak percaya dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia buat sungguh, cari baju besinya, menusuknya, buat bentengnya, macam-macam dia buat. Rahsianya, tak boleh nak ayat kat orangnya, gi. Hak ni Nabi masa kuliah Nabi. Tapi waktu perang, waktu berlaku peperangan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah dia tidak percaya dengan kemampuan manusia. Tak itu kan? Tekah perang sungguh ni, jatuh kai-kai sebai doa kepada Allah Subhanahu wa taala. นี่คือ Rasulullah. แต่นี่แบบอย่างของ ISIS ที่เรารับรู้มานี่เป็นยังไง เป็นยังไง มันคืออะไรนะ มันคืออะไร ยาวเหยียดนะครับ เป็นร้อยร้อยเมตรนะฮะรถขบวนนี้นะแล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียว ผ่านเส้นทาง 500 ถึง 700 กิโล ทีนี้เมื่อมีการปะทะกันระหว่างสองฝ่าย เมื่อกลุ่มมุจาฮิดีนได้จับกุมกองกำลัง ISIS บางส่วน ปรากฏว่าผู้ถูกจับกุมส่วนหนึ่งถือหนังสือเดินทางมาจากอิหร่านและรัสเซียด้วย อันนี้เป็นคำยืนยันจากคนที่ไปจับด้วยตนเอง เดี๋ยวผมมีคลิปมีวิดีโอนะ แต่เสียดายไม่ทันนะ เราคงจะมีภาค2ภาค3นะ บางคนก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้านข่าวกรองของรัฐบาลบาชาร์และอิรัก ทำให้เป็นที่เข้าใจว่าสมาชิกกลุ่มหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด สมาชิกกลุ่มหนึ่งของ ISIS นี่ประกอบด้วยกลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่อการญิฮาดที่ซีเรียและอิรัก เขาสรุปอย่างนั้น พวกเขาต้องการอะไร มีวัตถุประสงค์อะไร คือคำถามที่ยังคาใจของบรรดามุจาฮิดีนและประชาชาติมุสลิมทั่วโลกตราบจนถึงปัจจุบันนี้ยังเป็นคำถามอยู่ คุณต้องการอะไรนะ คุณต้องการอะไร ท่ามกลางสถานการณ์อันเลวร้ายและความไร้กฎระเบียบ เมื่อวันที่ 10 เดือนมิถุนายน 2014 belum puasa dah ke? Belum puasa dalam bulan puasa tu ISIS ที่มีกองกำลังเพียง 2,000 ถึง 3,000 นาย ได้กรีธาทัพบุกเมืองโมซุล กิสเกโมซุลโมซุลอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิรัก กองกำลังนี่อยู่ที่ซีเรียแล้วนะฮะเขาเคลื่อนย้ายมาจากอิรักมาที่ซีเรีย Baru ni baru 2010 2011 tu. Lepas tu baru 2003 2014 bulan puasa baru ni, belum dalam bulan puasa tu เคลื่อนย้ายจากซีเรียไปที่อิรักใช้ระยะทาง 600 กิโล 700 กิโลนะ 700 กิโล Pak kita pergi sampai di Phuket นครนั่นแหละนะ Lepas tu เคลื่อนไม่ใช่ธรรมดานะ เคลื่อนกองกำลัง แล้วก็แต่ละคันรถอะไรนี่เต็มไปด้วยอาวุธทั้งหมดนะฮะแต่ละคัน penuh dengan ขีปนาวุธ penuh dengan bom berpandu peluru berpandu dan sebagainya. ได้กรีธาทัพบุกเมืองโมซุลเมืองใหญ่ทางภาคเหนือเป็นอันดับ2ของอิรักนะฮะโมซุลนี่อันดับ2พอๆกับเหมือนกับเชียงใหม่นะฮะหลังจากกรุงเทพก็เชียงใหม่อันนี้หลังจากแบกแดด Lepas pada Baghdad ke Mosul ni lah tempat apa dia bandar yang paling besar sekali dalam Iraq. ทั้งที่ในโมซุลนี่มีทหารอิรักและอิหร่านประจำการจำนวน 30,000 นายอย่างน้อย แต่ในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันกองกำลัง ISIS ได้รุกขยายพื้นที่อาณาจักรของตนเองอย่างกว้างขวางราวปาฏิหาริย์ คุมพื้นที่จากตอนเหนือซีเรียไปยังตอนเหนืออิรักในระยะทาง500 กิโลเมตร500 ตารางกิโลเมตรนะฮะภายในระยะเวลา 3-4 วัน 4-5 hari itu boleh menguasai 500 kilometer persegi. สามารถควบคุมคุกหลายแห่งและปลดปล่อยผู้ต้องขังให้เป็นอิสระจำนวน 1,000 กว่าคน อันนี้แหละที่มีผู้คนบอกว่าเนี่ยนี่คือความดีงามของ ISIS สามารถที่จะปลดปล่อยคนที่อยู่ในคุกถูกอีชีอะห์ทรมานเป็นปีๆนี่ใครล่ะที่ไปปล่อยคนคุกเหล่านี้ ISIS อันนี้คือความดีงามของเขา แต่เราต้องถามต่อว่า คนที่เข้าคุกนี่มันมีหลายประเภท แล้วตอนนี้นี่คนที่เข้าคุกเหล่านี้นี่ก็ทำงานอยู่กับ ISIS อันนี้เราไม่ทราบนะครับ นะ ทำให้ทหารอิรักและกองกำลังชีอะห์ได้ถอยร่นอย่างไม่เป็นท่าอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไอ้กองกำลัง30,000เนี่ยกองกำลัง30,000นี่เป็นรัฐบาลนะ เป็นรัฐบาลอันนี้คือกองกำลังที่เพิ่งก่อตั้งมาเพียง2 ปี 3 ปี เป็นกองกำลัง jadi satu angkatan tentera สามารถที่จะสร้างความพ่ายแพ้ให้กับรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยผนวกรวมระหว่างรัฐบาลชีอะห์ที่อิหร่านกับรัฐบาลอิรักที่แบกแดดด้วย ทิ้งปริศนาค้างคาใจของประชาคมโลกจนกระทั่งปัจจุบัน พวกเรา ตั้งข้อสังเกตนี่ไม่รู้นะแต่ว่าประชาคมโลกตั้งข้อสงสัย พร้อมๆกับทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายที่ ISIS ยึดเป็นทรัพย์สงคราม เพราะที่เมืองโมซุลนี่มีกองพันมีค่ายทหารอะไรต่างๆนี่เยอะแยะเข้าไปแล้วก็เอาอาวุธยุทโธปกรณ์เหล่านี้นี่มาเป็นทรัพย์เฉลยของตน และก็ยิ่งไปกว่านั้นได้บุกยึดธนาคารในโมซุลทั้งหมด อย่างน้อย 3-4 แห่ง tiga empat ธนาคาร bank kena ambil di ISIS ยึดเงินกว่า 425 ล้านดอลลาร์ 425 juta dolar Amerika และอีกหลายร้อยล้านดอลลาร์จากธนาคารที่อยู่ในควบคุมของตนเอง พร้อมประกาศว่ากรุงแบกแดดคือเป้าหมายการโจมตีต่อไป ผมคิดว่า ตั้งแต่ รัฐอิสลามแรกที่มะดีนะห์ ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งปัจจุบันเรามียุคอะไรต่างๆมากมายคอลิฟะห์รอชิดีนอุมาวียะห์อับบาซียะห์นะครับอะไรอีกอุสมานียะห์อะไรต่างๆนี่ ไม่มีชัยชนะใดๆที่แสนง่ายดายเหมือนกับปาฏิหาริย์ เหมือนกับรัฐของ ISIS อีกแล้ว Tak ada dah. แม้กระทั่งฟัตฮุมักกะห์ยังเทียบไม่ติด สมัยรอซูลุลลอฮ์ hak Jibril duduk tolong malaikat-malaikat duduk tolong, tak boleh lawan ni benda ni. 3,000 orang boleh menguasai habis, boleh rebut habis segala ghanimah-ghanimah, barang-barang alat senjata hak duduk di Mosul habis 4-5 butir kai, boleh ambil duit pula dah. ไม่ใช่ธรรมดา ตอนนี้ก็ยังจ่ายไม่หมดนะ ยังใช้จ่ายไม่หมด 425 ล้านดอลลาร์นี่ utuh sejak ni. Kalau ambil duit mai tak sini utuh. ได้เลย Tu พร้อมประกาศว่ากรุงแบกแดดคือเป้าหมายการโจมตีรายต่อไป ISIS โฆษกของ ISIS นี่แถลงการออกมาว่าต่อไปต้องเป็นแบกแดดแน่นอน ช่วงนั้น ผมบอกตั้งแต่เวลานั้นผมว่าไม่มีทางที่ ISIS จะไปโจมตีแบกแดด ใน Facebook ของผมเชิญไปดูเลย ไม่มีทาง เพราะอะไรครับ จนกระทั่งปัจจุบัน ISIS ไม่แตะต้องแบกแดดเลย Tidak pernah sentuh Baghdad. Baghdad duduk dalam keadaan aman. Kerana Baghdad pernah apa dia telah dikuasai oleh Syiah 100 tahun. เข้าใจไหมครับ แต่ประเทศที่อันตรายสุดๆณตอนนี้ เยเมนถูกกลืนแล้ว และก็ประเทศใกล้เคียงซาอุดิอาระเบีย กลุ่มประเทศอ่าวนี่คือประเทศที่อันตรายสุดๆณปัจจุบันไม่ใช่แบกแดด แบกแดดมีการแบ่งอะไรเค้กอะไรแล้วเป็นของเอง นะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องไปคุยต่อนะครับ ท่ามกลางความตื่นตระหนกของประชาคมโลกและความดีใจของประชาชาติมุสลิมต่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลามนะที่ผมเขียนอย่างนั้นนะประวัติศาสตร์อิสลามเลยลองไปดู ไม่มีอีกแล้วนะที่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นความจริงจริงๆประวัติศาสตร์หน้านี้จะต้องมีการบันทึกและก็กล่าวขานถึงเป็นร้อยร้อยปีเลยไม่รู้จักจบ แต่ตอนนี้เงียบหายครับ Siapa ingat cerita hari ini? Hak pergi serai Mosul 4-5 hari boleh kuasai. Siapa duduk ชื่นชมไม่มีใครชื่นชมอะไรไม่มีลืมไปหมดแล้ว มันเป็นเหตุการณ์อื่นที่สำคัญกว่ามาทับซ้อนอะไรยิ่งใหญ่เหลือเกินทับซ้อนฟิตนะห์ฟอกฟิตนะห์ banyak ทับซ้อนกันเยอะมาก นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นความจริง โอ้โหต้องมีการบันทึกแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับหลังจากชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่โมซุลในวันแรกของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา Bulan puasa baru ni kan 1 รอมฎอน 1 รอมฎอนนะ ไม่ใช่1 รอมฎอนประกาศนายอัดนานีในนามโฆษกISIS ได้ประกาศสถาปนารัฐอิสลาม 1 Ramadan Adnani yang merupakan juru cakap resmi ISIS iklankan kata kita telah terbentuknya Daulah Islam ISIS, IS, Islamic State แค่นั้นเอง และก็ไม่มี ISIS อีกแล้วโดยตัดคำว่า Iraq and Sham พร้อมๆกับประกาศว่านี่คือคำมั่นสัญญาของอัลลอฮ์ฮาดาวะดุนมินัลลอฮ์อันนี้อันนี้ใช้คำพูดนี้เลย Ini adalah satu perjanjian daripada Allah. Tuhan janji kami mai duduk sini. Besar. แล้วก็หลังจากนั้นก็เชิญชวนผู้คนให้ทั่วโลกให้สัตยาบันต่อรัฐอิสลาม Satu Ramadan นะผู้คนก็บอกว่าไม่เห็นมีคอลิฟะห์ไม่เห็นมีคอลิฟะห์ นะครับเราตกตรงนี้นี่เราอาจจะตกอะไรนะเขาเรียกว่าเสียเปรียบ ก็มีนักวิชาการบางท่านที่บอกว่า เนี่ยไม่เห็นประกาศเป็นคอลิฟะห์เลยไปไปมาหลังจากนั้น5 วัน 6 วันวันศุกร์แรกเราจำได้ไหมวันศุกร์แรกของเดือนรอมฎอน Jumaat pertama pada bulan Ramadan นะ เนี่ยศุกร์แรกของเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานี่บักดาดีพร้อมด้วยผ้าโพกศีรษะและชุดโต๊บสีดำได้ก้าวขึ้นคุตบะห์ที่มัสยิดกลางเมืองโมซุลด้วยอากัปกิริยาที่สำรวมและสงบเสงี่ยมประกาศตนเองเป็นคอลีฟะตุลมุสลิมีนพร้อมกล่าวว่าการเชื่อฟังเขาเป็นสิ่งที่วาญิบสำหรับทุกคนเป็นข้อบังคับสำหรับทุกคน วาญิบแล้ว Seluruh dunia lah ni kalau tak pergi bai'ah kepada Baghdadi dosa belaka hak demo ni. Ingat molek ni? Kerana dia wajib siap. นะสำหรับทุกคน เขาบอกนะไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผม มีเทป ประมาณคุตบะห์นี่ประมาณ25นาที เป็นภาษาอาหรับที่เป็นการใช้ภาษาที่สุดยอด สำนวน นะครับสุดยอดจริงๆเป็นภาษาอาหรับอาหรับยันมุบีนนะครับเพราะท่านเป็นอาหรับอยู่แล้วไม่เป็นไร นะฮะใช้คำพูดที่ผสมผสานระหว่างคำพูดของอบูบักร สมัยคอลิฟะห์คนแรกนะฮะเอนนีวุลลีตุอะลัยกุมวะลัสตุบิคอยริกุมฉันถูกแต่งตั้งนะครับทั้งที่ว่าฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่ดีเลิศไปกว่าท่านใช้คำพูดนั้นเลยนะ แต่ท่านบักดาดีนี่เปลี่ยนมาจากเอนนีวุลลีตุอะลัยกุมนี่เป็นเอนนีบตุลีตุอะลัยกุมฉันถูกทดสอบมาตำแหน่งนี้นี่ฉันถูกทดสอบมาจริงๆแล้วฉันไม่เอาฉันเป็นคนตะวาฎอนะฮะอยู่ดีๆนี่อัลลอฮ์ทดสอบฉันให้รับตำแหน่งนี้ นี่ใครก็จะบอกอย่างนั้นนะเอนนีบตุลีตุอะลัยกุม Saya dicoba dengan jawatan ini. Saya dicoba. Allah mencoba saya dengan jawatan ini. นี่นะเป็นยังไงครับ อันนี้ที่ อันนี้ครับอันนี้ที่ซีเรีย นะ ในหัวข้อนะครับเดี๋ยวเราจะไปไกลนะฮะในหัวข้อคุตบะห์เนี่ย ก็คือหนึ่งประกาศตัวเองเป็นคอลิฟะห์ สอง ประกาศตัวตนของคอลิฟะห์ก็คืออัลบักดาดีอบูบักรอัลบักดาดีอัลฮาชิมีอัลกุรชีอัลฮุซัยนีโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตระกูลของนบีนะ อัลฮุซัยนีมาตระกูลของนบีอัลฮาชิมีก็บันิฮาชิมอัลกุรชีมาจากกุเรช เพราะว่าในหะดีษบอกว่าอัลอาอิมมะตุมินกุเรชบรรดาผู้นำจะต้องเป็นคนกุเรชเท่านั้น ก็อ้างมาเป็นกุเรช เอาใจชีอะห์หน่อยอัลฮุซัยนีชีอะห์ อัลกุรอัลซึ่ง คอลิฟะห์ ตั้งแต่สมัยหลังจากสมัยนบี lepas pada Nabi sampai ke hari ini ยังไม่มีใครที่มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมเหมือนกับอบูบักรอัลบักดาดีเลย ไม่มีครับแม้กระทั่งอบูบักร อัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านเป็น กุรชีอย่างเดียวกุเรชีชาวกุเรช ท่านไม่ใช่ฮาชิมีนะ ท่านไม่ใช่ฮุซัยนีนะ ไม่ใช่เป็นกุเรชีอย่างเดียวอันนี้อบูบักรอัลบักดาดีอัลฮาชิมี อะไรอีกนะอัลกุรชี อัล ฮุซัยนี เนี่ยสุดยอดเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ว่ากัน อันดับแรกมันประกาศเป็นตัวตนดังนั้นคนที่ นักวิชาการบอกว่า คอลิฟะห์ไม่มีทางที่จะประกาศตัวอันนั้นหงายหลังเลยนะเพราะว่าเขาประกาศตัวมาโอ้จริงเว้ยประกาศตัวจริง หนึ่งสองประกาศยกเลิก อะไรครับบรรดาองค์กรอะไรต่างๆกลุ่มญะมาอะห์อะไรต่างๆที่อยู่ในซีเรียในอิรักนี่ประกาศ ยกเลิกหมดแล้วก็ให้วางอาวุธหมดแล้วก็อาวุธทุกชิ้นส่วนอะไรต่างๆนี่ขอให้มามอบให้กับเราเพราะว่าเราเป็นดาวละห์แล้ว ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไม่มา บัยอะห์ไม่ให้คำสัตยาบันคนคนนั้นเป็นทรยศเป็นผู้ทรยศเป็นอะไรนะครับ เป็นบูกอ นะครับ jadi orang panggil buah เป็นมุรตัดเอามาแล้วเป็นมุรตัดมุรตัดทันที Sebab orang berlawan dengan daulah Islamiah tak ada orang lain dah, orang murtad. ทีนี้พอเป็นมุรตัดเสร็จ ต้องทำสงคราม kena perang pula dah. Kafir lepas tu kena perang pula dah. ตอนนี้เนี่ย ISIS กำลังทำสงครามกับพี่น้องที่มุญาฮิดีนที่อยู่ในซีเรียเนี่ยทุกวันเนี้ย เพราะด้วยเหตุผลเนี้ย พวกคุณมุรตัด jatuh murtad Kafir halal darah boleh perang, kena perang lalu. Dan perang dengan puak mung ni kena perang lebih dulu daripada perang Yahudi dan Nasrani. ต้องทำสงครามก่อนยิวกับคริสเตียนนี่คือความเชื่อของ ISIS ปัจจุบัน เขามีหลักฐานไหมมีนี่สมัยอบูบักรอัสซิดดีกก็เคยทำสงครามกับคนมุรตัดเหมือนกันใช่ไหม Orang mani uz-zakat เนี่ยคนที่ไม่จ่ายซะกาตอบูบักรยังไปทำสงครามกับกลุ่มนี้ก่อนเขาเป็นมุสลิมแต่เขาไม่จ่ายซะกาต ดังนั้นอบูบักรไปสงครามทั้งที่ว่ายังมีชาวกุเรชยังมีชาวมุชริกีนอะไรต่างๆมากมายแต่อบูบักรไม่ทำสงครามกับกลุ่มนี้อบูบักรไปทำสงครามกับกลุ่มมุรตัดก่อนดังนั้นวาญิบสำหรับเราที่นี่ใครที่เป็นมุรตัดคนนั้นจะต้องทำสงครามก่อนเราจะต้องไปฆ่าพวกเขาก่อน นี่แหละกลายเป็นที่มาของปัญหา จนกระทั่งปัจจุบัน นะครับเราต้องรับรู้ตัวนี้ นะครับเราต้องรับรู้และก็ผมก็อยากจะให้พวกเรา ติดตามข่าวเนี่ยแหละติดตามข่าวลักษณะอย่างนี้นะครับว่าเป็นยังไง นั้นพอมีปฏิกิริยาลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มมีอุลามะมาพูดคุยก่อนหน้านี้อุลามะไม่พูดเพราะว่าไม่รู้ไม่ทราบตัวตนที่แน่นอน ISIS มีชื่อเยอะเหลือเกินคนที่มีชื่อเยอะในระวังนะ มีชื่อเยอะ Gi gapo tu namun, gi gapo ni namun, dia tak tahu hok mana, tak tahu. บอกจริงๆตั้งแต่แรกเลยว่า IS ว่ายังไงเรากลัวไปทำไมเรามีปาฏิหาริย์เนี่ยเรามีการอมาอยู่แล้ว นะครับเราไม่ต้องไปกลัวเกรงกลัวใครทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นอย่างนั้น นั้นเมื่อมีอะไรนะครับ <coughs> เมื่อมีการเกิดของ กำหนดของซีเรียเนี่ยนะครับของอะไรนะของ ISIS นี่ก็เริ่มมีอุลามะอันนี้แหละที่มานะครับเวลาประมาณ25นาทีผมอยากจะสรุปว่าอันนี้คือปรากฏการณ์นี่คือ phenomena ของ ISIS การกำเนิดของ ISIS เป็นใครยังไงนี่คิดว่าอินชาอัลลอฮ์เราคงเข้าใจพอสมควรแต่ว่าละเอียดไหมไม่ละเอียดนะครับไม่ละเอียด ไม่ใช่ผมพูดบอกทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีคำถามมีอะไรกันเอง มีคำถามแล้วก็มีอุลามะ อันนี้เป็นเชคดร.มุฮัมมัดอารีฟีซึ่งเป็นชาวซาอุดีบอกว่าคนซาอุดีนี่ว่า นะไม่อยู่ในพื้นที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงคนซาอุดีนี่ชอบอยู่ในห้องแอร์เป็นอุลามะห้องแอร์ไม่อยู่ในพื้นที่ไม่อยู่ในเมดานจริงๆนะแต่ว่าลองฟังดูนะครับ IS ไม่ใช่กลุ่มที่อยู่ในทางที่ถูกต้อง และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับคิลาฟะห์อิสลามียะห์ที่แท้จริง ท่านพูดด้วยเสียงของท่านเลย นะผมแกะมานะฮะ ใน YouTube เนี่ยพี่น้องลองพิมพ์ YouTube นี้คำนี้ ก็จะได้ยินเสียงของท่าน อันนี้เชคอารีฟีนะ ถ้าไม่ใช่เชคอารีฟีนี่เป็น ชาวซาอุดีอันนี้ลองฟังอันนี้เชคมุจาฮิดซาอิดดัลวานรออีสมัจลิสชูรอบิลกูตะ เป็นประธานกรรมการชูรอที่วูตอวูตอนี่ที่ไหนครับ วูตอนี่อยู่ที่ชานเมืองดิมัช เมืองวูตอนี่ปรากฏในหะดีษนะครับบิลวูตอปรากฏในหะดีษนะครับงั้นเดี๋ยวไม่พูดนะว่าวูตอเป็นยังไงแต่ปรากฏในหะดีษada hadis sebut 1400 tahun dah hadis sebut kalimah al-Ghuta. Allahu Akbar. Orang Islam kena duduk wipo sini al-Ghuta. ผมเคยบอกผมเคยพูดเรื่องของความประเสริฐของซีเรียนี่น้ำในวูตอนี่เป็นน้ำที่ประเสริฐเป็นน้ำที่ใสสะอาดที่สุดในโลก นะครับ ช่วงเวลาฤดูร้อนเนี่ยในวูตอเนี่ยน้ำในวูตอเนี่ยเป็นน้ำที่ เย็น นะฮะมีพี่น้องบอกว่าถ้าหากว่าใส่ จุ่มแตงโมเนี่ยลงในแตงโมแตงโมจะแตกนะ เพราะความเย็นในช่วงฤดูร้อน นะ พืชอาหารแม้กระทั่งไก่เป็ดอะไรต่างๆนี่ถ้าหากว่ามาจากโกต้อนี่โอ้อร่อยเหลือเกิน นะครับ โทมาโต้อะไรต่างๆเนี่ยแตงโมนี่กรอบแตงกวานี่สามารถที่จะกินได้เลย กินได้ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างไม่มีเคมีไม่มีอะไรนะหวานกรอบ Boleh wak ulai, mungkin wak lek nah ulai pakai ulai wak makan biasa saja. Manis manis habis. ไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรนะอันนี้โกต้อนะเขาบอกว่ายังไง บททดสอบอันยิ่งใหญ่ของเราไม่ใช่ระเบิดและการทำลายล้างของบาชาร์ แต่เป็นการตักฟีรของ IS ต่างหาก อันนี้คือระเบิดที่เราไม่รู้จะแก้ยังไง นะครับระเบิดของบาชาร์นี่โอเคละถล่มแต่บางครั้งก็ ไม่โดนเข้ามาไม่มี นะฮะ แต่ว่าถล่มก็เยอะนะเราสามารถที่จะหลบหลีกได้เราสามารถที่จะหนีได้เราสามารถที่จะเข้าไปในถ้ำได้ แต่ระเบิดของ IS ที่บอกตักฟีรของเราเนี่ยเราจะหลบยังไง แม้กระทั่งกลุ่มมุจาฮิดีนบอกว่าเอาละ IS ISIS ฉันตักฟีรฉันกาเฟรแล้วเนี่ยปัญหาคือฉันจะเตาบัตยังไง ฉันจะเข้ารับอิสลามยังไงฉันจะจับมือกับท่านยังไงถึงระดับนี้นะครับ กลุ่มอะไรต่างๆนี่โอเคไม่เป็นไรว่าท่านตักฟีรแล้วท่านกาเฟรแล้วท่านมองว่าฉันนี่กาเฟรแล้วปัญหาปัจจุบันนี่ท่านต้องลองบอกสิว่าวิธีที่จะทำให้ฉันเป็นมุสลิมเนี่ยจะทำยังไง Dah dia mau kata kawan kafir dah. Tak apa, tak apa, tak apa, jam lagi. Kawan nak masuk Islam lagu mana? Nak baik ke demo ni? ไม่ยอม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 ฆ่าอย่างเดียวเพราะตักฟีรแล้วมุรตัดแล้วไม่ยอมไม่ฟัง อันนี้ปัญหานี่ tak ada pintu taubat dah. Pintu taubat ไม่มีแล้วคอลิฟะยังไง คอลิฟะยังไงสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ไปยังไงล่ะนะเปิดเมืองมักกะ ชาวบ้านเมืองมักกะอะไรมาก้มหัวนบีเลย แล้วแต่ท่านเธอจะทำยังไง นะฉันผิดไปแล้ว8 ปีที่ผ่านมาฉันเคยไล่ท่านจ้างเด็กๆที่จะฆ่าท่านแต่ตอนนี้พวกเรายอมแล้วนบีก็ถาม มาดาตะซันนูนอันนีฟาอิลุนบิกุมพวกท่านนี่เชื่อว่าฉันจะทำอย่างไรกับพวกท่านนบีถามนะ บรรดากุเรชบอกว่าโอ้พวกกุเรชบอกว่าอัคอนกะรีมวะบนุอัคินกะรีมโอ้ท่านเป็นคนดีท่านเป็นลูกคนดีอะไรต่างๆชื่นชมแล้วชื่นชมนบีตอบยังไงครับนบีใช้นโยบายยังไงนี่คือเป็นนโยบายระดับโลกที่ไม่มีใครมาทำได้เลยในการที่จะเปิดเมืองทุกเมืองแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาที่พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆไม่เคยมี ประเทศไหนปฏิบัติได้ แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอาเป็นแบบอย่าง ว่ายังไงครับ อิซฮะบู ฟะอันตุมุตุลกอท่านไปเถอะไปที่ไหนก็ได้ท่านอิสระแล้วไปหนีไปไกลๆเลยท่านจะไปก็ไป นั่นเนี่ย นี่คือความใจกว้างของรัฐอิสลามเพราะกาเฟรดอกเพราะนี่เพราะอิสลามอิสลามได้มอกิกาเฟบอกกาเฟตันดอกกิดกุตุตปิตูฮอนะมาสุอิสลามสมุลาด แล้วนี่อะไรซีเรียแล้วนี่ดอกกิยอกนังนี่เราจะเป็นมุสลิมอีกครั้งเป็นยังไงถามรัฐอิสลามตอนนี้เพราะว่าเขาถูกฟัตวาว่าเป็นกาเฟรเขาจะเข้ารัฐอิสลามยังไง ตอบไม่ได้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 ถล่มลูกเดียว นะทำสงครามอย่างเดียวนี่คือเชคมุจาฮิดซาอิดดัลวานท่านต่อสู้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอยู่นะฮะท่านเป็นคนอาเลมแล้วก็อยู่ในภูเขาอยู่ในถ้ำพร้อมๆกับกลุ่มมุจาฮิดีนต่อสู้กับบาชาร์แต่พอมา ถึงบททดสอบของ IS นี่ท่านต้องอพยพ ท่านต้องหนีนะฮะ ในเวลากลางคืน รู้แล้วรู้เล่า ท่านบอกประวัติของท่านที่หนีออกจาก กองกำลังของบาชาร์แล้วก็ IS การติดตามของ IS นี่ต้องหนีในเวลากลางคืนยังไงยังไงจนกระทั่งมาถึงชายแดน นะอันนี้คือเชคมุจาฮิดซาอิดดัลวานเป็นรออีสเป็นประธานมัจลิสชูรอที่เมืองกุตา นะครับ มีคำพูดของท่านชัดเจนนะครับเนี่ยแต่ไม่มีเวลานะใช้เวลาเป็น 4-5 วันนั้นไม่จบนะ อันนี้คือคนคนนี้นี่คือเชคอับดุลลอฮ์รอฮาลรออีสรอบิตะฮ์อัลอุลามะบิอิดลิบที่เมืองอิดลิบ รออีสรอบิตะฮ์อุลามะ แปลว่าอะไรครับประธานสมาพันธ์อุลามะที่เมืองอิดลิบ ไม่ใช่ธรรมดาคนนี้ ใน YouTube ท่านเปิดได้เลยนะผมมีทิ้งไว้นะครับ ท่านบอกว่าเรามั่นใจว่า